ลิเกผี ลิเกนาฏศิลป์โบราณ ขวัญใจรากหญ้า ค่ำคืนนี้มีลิเกคณะดังจากอ่างทองมาแสดงในงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตของวัด แม่ยกน้อยใหญ่หอบลูกจูงหลานเสื่อผืนเชียนหมากพากันมาปูเสื่อจองที่หน้าเวทีเด็กๆอย่างเราไม่ควรพลาดขนมที่แสนอร่อย ลิเกมาปักหลักตั้งแต่เมื่อวันก่อน ตั้งโรงติดฉาก ไม่มีใครเห็นคนเลยตอนกลางวันมันคงไปนอนหมกกันอยู่หลังโรงลิเกทั้งคณะ พอตกเย็นเพิ่งเอาระนาดตะโพนมาตั้งตีกัน เสียงดังไปหลายคุ้งน้ำยามค่ำสลับเสียงหมาหอน แปลก หมามันหอนทำไม บรรยากาศค่ำคืนวันพระ ขึ้น15ค่ำพอดี โรงลิเกตั้งใต้ต้นโพใหญ่ดูเคร่งขรึม ตะงานตามันดูทึบๆทึมๆยังไงไม่รู้ ขอจองห่างไกลหน้าเวทีนิดหนึ่งละกันเหล่าเพื่อความปลอดภัย ปีที่แล้วพระเอกตัวโกงประดาบกันแย่งนางเอก ดาบหลุดมือปลักกลางหัวตะแฉะเลย เมาแล้วไปยืนเกาะหน้าเวทีส่องแซวนางเอกลิเก สมน้ำหน้ามากบ้ากามดีนักตะแฉะ ทุ่มหนึ่งได้ไอ้หนึ่งวัยรุ่นจอมเกเรประจำหมู่บ้าน มันบอกจะไปแอบดูนางเอกแต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังเวที มันแหกปากวิ่งออกไปแบบเสียสติ ออกไปทางหน้าวัด จ้า
ผีหลอกด้วยแม่จ๋า
มันแหกปากวิ่งเตลิดออกไป
ปากวิ่งเตลิดออกไป
<laughs> เมายาดองแต่หัวค่ำเลยมึงไอ้หนึ่งไอ้บ้า ยายทายายมันด่าตามไล่ตูดมันไป พวกเรานั่งดูด้วยความขบขัน พระเอกออกมาแล้วยายทาอ้าปากค้าง ยกผ้าเช็ดน้ำหมากที่กระจายออกมาจากปาก พ่อเจ้าประคุณเอ้ยหล่อเหลาเต้าเขาฐานเลยพระคุณยายทาชื่นชม ครับหล่อแบบแปลกๆหน้าคล้ำๆเหมือนคนไม่ได้นอนมา7 วัน เสียงร้องรำสั่นเครือ สอดรับกับหมาหอนเป็นคอรัสประสานเสียงบรรยากาศที่น่าวิ่งกลับบ้านนอนมาก แสงไฟสีส้มๆหน้าเวทีมันกระพริบดับๆติดๆบางครั้งมันก็เกิดภาพหลอน มันคล้ายจะเหมือนเอาศพมาใส่ชุดลิเกนะ ตาโบลิ้นยาวสลับไปมา มันหลอกตาคนดูผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบกัน เริ่มลุกฮือกันเก็บเสื่อจูงมือลูกหลานถอยห่างออกมา ยายทาไม่ยกตัวยง เตรียมพวงมาลัยติดเงินมา20 บาท ตรงไปยังหน้าเวทีมาลูกมารับรางวัลแม่ พระเอกเดินร่ายรำมารับรางวัลพอก้มลงมาให้ยายทาเห็นใกล้ๆ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงหน้าตาดำคล้ำใกล้เน่า ยายทาแทบหงายหลังผงะเป็นลม ผีผี ยายทาแหกปากตะโกนลั่นอาการของยายทาที่ล้มตึงลงไป ทำให้คนชาวบ้านที่จ้องจะวิ่งกันอยู่แล้วก็ออกสตาร์ททันทีเพียงพรึบเดียวเคลียร์ลานวัดโล่ง ลิเกคณะดังออกเดินทางจากอ่างทอง รถสองแถวไปพลิกคว่ำอยู่แถวรังสิต เจ็บตายกันยกคณะ อ๋อ ที่ไอ้หนึ่งมันเห็นน่ะ หลังโรงลิเกที่มันไปส่องดู มันไม่เห็นคนเปลี่ยนชุดแต่งหน้า แต่มันเห็นเป็นผีสวมชุดลิเกพากันนั่งกินศพที่นอนอยู่ 4-5 ศพ อย่างอร็ดอร่อย พอมันหันมามองปากยังคาบไส้คาปาก ไอ้หนึ่งมันก็แหกปากวิ่งออกไปอย่างที่เห็นกัน